คนวันนี้ซานต้ามาเองนะครับซานต้ามาเองจะ เอาของขวัญมาให้คุณไปแง่ของความรู้นะครับ ความรู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หัวข้อคืออะไร หัวข้อคือ ปีหน้า5เท่าอ่ะเอามั้ยอ่ะ จริงๆน่าจะหัวข้อนี้มากกว่านะ
ดีนะ
ปีหน้า5เท่าเอามั้ยอ่ะ
อะไรอะไร
ดูไม่เรียบร้อยดูไม่เรียบร้อย
คนอาจจะอยากรู้มากกว่านี้ก็ได้
เอาแบบ เอา ใช่เอาไม่เรียบร้อยดีกว่านะแบบ
เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวนี้เลย
ปีหน้า5เท่าอ่ะเอามั้ยอ่ะมีอยู่3วิธีนี้เอาไปทำซะ4วิธีวันนี้เตรียมมาให้4วิธีโอเคทุกคนนะครับสวัสดีเอาเรื่องที่ตื่นรู้มาให้พวกคุณนะครับอะไรที่มันเป็นสัจธรรมวันนี้นะเล่าก่อน <laughs> ก่อนมาก่อนในระหว่างที่ผม intro นี่ช่วง intro นะจ๊ะ เมื่อกี้นี้ตอนประกาศนะบอกว่า2ข้อที่ให้เลือกจะเอาไหนข้อแรกนี่จริงๆเจ๋งมากเลยนะผมได้ไอเดียมาแบบได้ไปฟังศาสตร์กูรูศาสตร์กูรูนี่ก็เป็น ผู้นำจิตวิญญาณชาวอินเดียนะคนนี้เขากำลังดังมากเลย เขาสอน เรื่องที่ว่า how to make everyone fall in love with you ทำยังไงให้ทุกคนเห็นหลงรักคุณอะเจอหน้าคุณหลงรักคุณหมดเลยทุกคน เครื่องนั้นสำคัญมาก แต่ข้อ2คือ3เทคนิคที่จะทำให้ปีหน้ามี5เท่า คนส่วนใหญ่เลือกข้อ2กันหมดเลย <laughs> แถมมีคนหนึ่งนะบอกว่าชื่อพิมมี่ผมจำได้เลย พิมมี่เขียนมาบอก หลงรักไปหลงรักช่างมันก่อนอาจารย์ขอมีเงินก่อน <laughs> ตอบตรงมากเลยนะจ๊ะพิมมี่ชอบโอเคโอเค <laughs> ก็เลยเดี๋ยวเตรียมมาให้นะครับเนื้อหาแต่จริงๆเรื่องมันสำคัญทั้งสองก็จะแถมข้อที่ทำให้คนหลงรักคุณด้วยนะเพราะมันเป็นดีมากเลยแต่ว่าคุยเรื่องเงินกันก็ได้คุยเรื่องรายได้ก่อนก็ได้มันจะได้มีความสุขง่ายหน่อย5เท่าหมายถึง ไม่ได้หมายถึงเรื่องรายได้อย่างเดียวนะรายได้ก็เอาด้วย แต่เรื่องเงินด้วยเรื่องความสุขด้วย ผมอยากจะให้กำลังใจกับทุกคนที่ตอนนี้กำลังอาจจะมีปัญหาอยู่อาจจะแบบว่าเริ่มที่จะบอกว่ายอดตกเริ่มที่จะธุรกิจหายบ้างอะไรบ้างนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาก็ผลกระทบกันหมดอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณดูข่าวเยอะบางทีดูข่าวเยอะเนี่ยคุณจะเริ่มเครียดแล้วบางทีดูโอ้โหโควิดเมื่อกี้เนี่ยผมไปฟังดร.ปีเตอร์เดแมนดิส เขาเป็นโอ้โหอัจฉริยะคนหนึ่งของโลกเลยเขายังบอกเลยว่า news media is the drug pusher ก็คือ พวกนักข่าวต่างๆพวกในเมืองนอกนะ ในพวก CNN ต่างๆเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันยาเป็นเหมือนพวกผลักดันยาเสพติดอะผลักดันยาเสพติดเพราะแล้วก็ยาเสพติดของเขาก็คือข่าวร้ายนั่นเองนะแล้วคนที่เสพก็คือเหมือนเสพยาเสพติดพอเสพข่าวร้ายเยอะๆก็เสพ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 เพราะฉะนั้นข้อแรกของคุณที่คุณจะต้องทำนะครับทุกคนถ้าอยากจะให้เศรษฐกิจของคุณนะ คนอื่นนะผมบอกได้เลยนะคนอื่นเริ่มสอนแล้วนะถอดแว่นแล้วนะ
โอเคค่ะ
ถอดแว่นต้องท่าถอดแว่น
โอเคโอเคโอเค โอ้
เอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเว้ย
โห ซานต้า2021
ถ้าถอดแว่นเดี๋ยวอย่าต้องให้ถอดเสื้อนะถอดเสื้อเดี๋ยวซัดกันเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ้า
ถอดเสื้ออยากให้ถอดเสื้อไหม
เอาเดี๋ยวเอาข้อหลบก่อนเอาข้อหลบก่อน
ถอดเสื้อไหม ถอดเสื้อไหมเดี๋ยวตอนนี้ยังเล่นอยู่ต้องใส่แว่นต่อกลับแว่นก่อน ทุกคนรีบไปแชร์กันซะเร็วเดี๋ยวรีบแชร์แล้วเดี๋ยวจะใส่เสื้อกลับมาอีกรอบนึง
โอ้โหอาจารย์หุ่นดีเวอร์
ดีไหม
ดีมาก
โอ้โห
อืม
นี่ซานต้าที่ไหนเนี่ยแบบนี้เนี่ยซานต้าที่ไหน
เอาหัวข้อหลบก่อนเอา
ซานต้าจนหรือเปล่าเนี่ยซานต้าไม่มีอะไรกินเนี่ยซานต้าไม่มีอะไรกินแบบปุ๊บทำไมผอมอย่างนี้
หลบให้หมด
นี่ extra small เลยด้วยเสื้อตัวนี้คุณรู้เปล่า extra small slim fit
อืม
มันต้องซื้อแบบนี้แล้วเนี่ยคือผมว่าอีกสัก2 เดือนผมคงไปซื้อเสื้อผ้าเด็กใส่แล้วอะ <laughs> ใช่ป่ะอยากให้ผมซื้อเสื้อผ้าเด็กผมว่ามีอีก2 เดือนเนี่ยมันหุ่นดีมากซื้อเสื้อผ้าเด็กใส่เลยโอเคป่ะโอเคเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วกลับมาใหม่
โอเคโอเค
ขอโทษทีทุกคน
ขอโทษด้วย
<laughs> มันอินไปหน่อยมันอินไปหน่อยโอเคกลับมาละ <laughs> ซานต้าคนนี้ไม่มีใครเลี้ยงอาหารคุณดูดิ
โอ้
ผอมอย่างนี้ ไม่มีใครเลี้ยงอาหารจนพูดเล่นพูดเล่นซานต้าคนนี้รวยรวยมากโอเค
ยิ่งรวยยิ่งกินน้อย
อ่ะ ใช่ยิ่งกินยิ่งรวยยิ่งกินน้อยยิ่งกินอาหารดีขึ้นเนี่ยคุณรู้ป่าวว่า จริงๆคุณต้องสงสัยตลอดเลยเวลาใครขายของถูกให้คุณนะคุณต้องคิดไว้เลย แม่งไปประหยัดต้นทุนที่ไหน ผมเพิ่งไปเรียนเรื่องนี้มาเจ๋งมากเลยไอ้คนที่มันวิเคราะห์ เขาสอนว่าทุกอย่างแม่งธุรกิจต่างๆแม่งพังหมดเพราะคนแม่งมาแข่งเรื่องราคา ธุรกิจญี่ปุ่นคนเขียนหนังสือเป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกโอ้ญี่ปุ่นแม่งพังหมดเพราะคนแม่งมาแข่งเรื่องตัดราคากันอ่ะเพราะอะไรพอตัดราคากันปุ๊บมันไปประหยัดต้นทุนตรงไหนก็ไม่รู้เวลาคนคุณ ไปกินข้าวที่ไหนนะแล้วเขาขายของถูกๆให้คุณนะคุณต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยมันไปประหยัดต้นทุนตรงไหนของดีจริงป่ะเนี่ย เขาเอาของคุณดีมาให้เรากินป่ะผมเนี่ยตอนหลังนี้ก็ซื้อของต้องเอาของแบบดีเท่านั้นต้องกินของที่แบบออร์แกนิกต้องแบบ มั่นใจว่ามัน อะไรคุณภาพดีไม่ก็ทำเองเลยนะครับ ดีกว่าบางทีแบบว่าไปเสีย เราไม่ยอมเสียสุขภาพของเราเพราะว่าเขาเอาอะไรมาให้เรากินไปเอาน้ำมันเก่าๆมาทอดให้เรากินหรือเปล่าเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมอันนี้สอนแล้วนะสอนแล้วนะ เรื่องของตัดราคาเนี่ยพวกคุณเนี่ย จำไว้เลยกลยุทธ์การตัดราคาถ้าคุณมีเจ้าของธุรกิจนะข้อหนึ่งเลยนะ ข้อหนึ่งเลยนะ เปลี่ยนกลยุทธ์ตัดราคาห้ามใช้กลยุทธ์ตัดราคาข้อหนึ่งถ้าคุณมีธุรกิจ กลยุทธ์ตัดราคาคุณจะยิ่งพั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 ง ถ้าคุณมีธุรกิจ เศรษฐกิจไม่ดีเหรอขึ้นราคาผมกล้า confirm เรื่องนี้เลยผมกล้า confirm 100% 1000% เศรษฐกิจไม่ดีเหรอลูกแข่งแม่งตัดราคาหมดเลยคุณขึ้นราคาคนเดียว จำไว้ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้ลงลึกมา เดี๋ยวเปิดคอร์สให้ แต่ว่าผมเรื่องการกลยุทธ์การทำราคาเนี่ย ห้าม ตัดราคาห้ามทำราคาถูกห้ามไปใช้กลยุทธ์ราคาถูกพูดเรื่องนี้แล้วแม่ง อินมากผมกำลัง คือผมเคยสอนเรื่องนี้สอนมาตลอดเสร็จแล้วก็ดันมีคนญี่ปุ่นก็มาเขียนหนังสืออีกเล่มนี้เหมือนกันที่แม่งแบบเนื้อหาก็ confirm สิ่งที่ผมสอนมาทั้งจากฝรั่งทั้งญี่ปุ่นไหมกลยุทธ์การตัดราคามันจะทำให้พังกันทั้งหมด ฉะนั้นคุณ วิธีแก้เศรษฐกิจที่มันเศรษฐกิจห่วยใช่ไหมขึ้นราคาผมกล้าพูดคำนี้เลยเพราะขึ้นราคาคุณกำลังจะเกิดอะไรเกิดขึ้นโอ้โหนี่แบบแพงสอนแพงเลยเว้ยมาถึงก็สอนแพงทำไมรู้ป่ะ เวลาคุณขึ้นราคา คุณกำลังดึงดูดความสนใจ จากลูกค้ากลุ่มบนทันที คุณดึงดูดความสนใจเพราะกลุ่มคนกลุ่มบนนี้แม่งแบบรอคนมารับใช้เขานานแล้วอ่ะคือกูเห็นแต่ของถูกเต็มไปหมดกูแบบไม่อยากจะ เห็นแต่ของที่แบบว่าคนแม่งแบบไปประหยัดต้นทุนมีแต่ของห่วยเต็มไปหมดเพราะว่าเขาลดราคาเขาต้องไม่ประหยัดต้นทุนบางอย่างหรือว่าให้ลูกน้องก็ไม่มีเวลา train ใช่ไหมลูกน้องก็รับใช้ลูกค้าแบบแย่ๆ เต็มไปหมด คนที่มันกลุ่มบนนี่แม่งเซ็งเรื่องเนี้ยแบบต้องได้รับของห่วยได้รับบริการห่วยๆเขาพร้อมที่จะจ่ายราคาสูงเพื่อที่จะได้ราคาเพื่อที่จะได้การปฏิบัติดีขึ้นได้สินค้าดีขึ้นผมยกตัวอย่างถ้าคุณไปโรงแรมใช่ไหมไปโรงแรมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพวกเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกนั่นนะที่โกนหนวดพวกอะไรที่มันอยู่ในคุณเคยไปพักโรงแรมมันต้องมีอยู่แล้วทุกโรงแรมมันเหมือนแข่งกันแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ จำได้ป่ะมีใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหม
จำได้ค่ะ
อันนี้ ในทุกโรงแรมมันต้องมีอยู่แล้วมันใครไม่มีก็ถือว่าแม่งเอาอ่ะใครไม่มีก็ถือว่ามึงไม่มีได้ไงไอ้แบบ แปรงสีฟันฟรียาสีฟันฟรีที่โกนหนวดฟรีคุณเคยเห็นป่ะ
อืม
คือน้องชายผมเองมันอยู่ในธุรกิจนั้นไงมันบอกว่าเฮียอย่าไปใช้นะ <laughs> มันไปเอามาจากเมืองจีนเองมันบอกว่าเฮียอย่าไปใช้นะพวกนั้นอะ โอ้โหคุณภาพมัน แชมพูอะไรคุณภาพมันแย่มากเลย
อืม
คือพวกนั้นมันก็คือพวกอะไรเหมือนกันได้เหมือนกับ โรงแรมมันต้องทำเพื่อมันก็ใช้เศษเงินซื้ออะมันไม่เอาแบบมันไม่เอาของดีมาซื้อหรอกมันไม่ซื้อของดีแบรนด์เนมมาให้พวกคุณหรอก
แค่ให้มีเฉย
นะ แค่มีเฉยๆแต่ถ้าคุณไปใช้เนี่ยผมตัวอย่างของผมเองเลยคือโกนหนวดเว้ยใช้ที่โกนหนวดพวกนั้นที่ผมก็แปลกใจนะก็เอามาใช้ เจ็บมันคือไม่เลือดออกทุกครั้งเลยบาดทุกครั้งเลยใช้ที่โกนหนวดของโรงแรมต่างๆเหล่านั้นนะผมก็สงสัยเอ๊ะกู โกนหนวดกูทั้งชีวิตนะทำไมมันมาบาดตอนนี้วะ ถึงได้จับได้ว่าพักๆนึงอ๋อเป็นเพราะไอ้นี่แหละที่โกนหนวดของเขามันไม่มีคุณภาพฉะนั้นโอเคเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะ เลิกใช้กลยุทธ์ตัดราคาเลิกตลอดชีวิตคุณจะต้องเอาหัวไปใส่หมวกอีกใบหนึ่งละ อันนี้ถ้าใครมีเจ้าของธุรกิจนะคุณจะกลายเป็นอีกประเภทหนึ่งเลยปีหน้าแล้วผม confirm ด้วยนะไม่ต้อง คุณยังไม่ต้องเชื่อผมตั้งแต่แรก แต่ลองดูสักสินค้าหนึ่ง ลองดูสัก product หนึ่ง ลองดูสักสมมติคุณมี product หลายชิ้นสินค้าหลายชิ้นลองดูสักอันหนึ่ง คุณอาจจะขายของได้จำนวนชิ้นน้อยกว่า แต่ยอดรวมจะเยอะกว่า ยอดรวมเป็นตัวเลขเงินน่ะตัวเลขรายได้ของเงินน่ะ จะเยอะกว่าสมมุติว่าคุณขายลูกค้าอาจจะซื้อน้อยลง 10% แต่ยอดขายเพิ่มขึ้น 20% เพราะแค่ขึ้นราคาโอเคแล้วมันไม่ใช่แล้วคุณห้ามนะห้ามคิดว่ามันเป็นการเอาเปรียบลูกค้าห้ามคิดว่ามันเป็นการ อะไรอ่ะ ห้ามคิดว่ามัน เป็นการ อะไรอ่ะ คนส่วนใหญ่ชอบใช้อันเนี้ย ใช้คุณสินค้าถูกคุณภาพดี มันไม่มีจริงหรอกส่วนใหญ่มันไม่ส่วนใหญ่ไม่มีจริงหรอกคนส่วนใหญ่คนแบบระดับผมเนี่ยหรือคนที่รวยหน่อยอ่ะคนที่ มีการศึกษาเขารู้ว่ามันไม่มีจริงหรอกไอเพราะว่าเวลาคนจะทำของให้ดีมันต้องใช้ เงินทุนมันต้องใช้ เขาต้องใช้ วัสดุที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณไปเล่นเกมราคาถูกนะคนอื่นแม่งเล่นเกมนี้ได้หมดเลย 99% ของประเทศไทยเล่นเกมนี้หมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณกลายมาเป็น 1% ที่บอกว่ากูไม่สน ฉันจะใช้ของดีแล้วฉันขึ้นราคาด้วย คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณขึ้นราคาคนมันก็พร้อมซื้อ ผมวันนี้สอนแพงมากเลยจริงๆแล้วไอเดียนี้อยู่ในคอร์สชื่อว่า ผมไม่ได้ขายคอร์สนะคอร์สนี้ไม่ได้ขายนานแล้วแต่ว่าไม่ได้แบบว่าพูดเพื่อที่จะขายคอร์ส แต่คอร์สนี้ลุงเคยเรียนมา ลูกศิษย์ผมดังๆเรียนมาตอนนั้น 3-4 ปีที่แล้วคอร์สชื่อว่าการตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี 40,000 คอร์สนั้นน่ะ 45,000 คนดังๆทั้งนั้นเลยมาเรียน A10 อันที่ตอนนั้นยังไม่ดังนะตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเลยอัน A10 มินลุง แบมโอ้ยคนที่มันดังดังแล้วตอนเนี้ยมาหมดเลย ผมก็จะ แต่อันนี้ให้ไปฟรีให้เนื้อหานี้ไปฟรีๆเลยสำหรับคนที่กำลังกลุ้มใจอยู่นะนี่อีกอย่างหนึ่งคนรวยมันเวลาคุณใช้คำภาษาหยาบๆเนี่ยมันคนรวยมันเปลี่ยนช่องเข้าใจป่ะคนรวยเปลี่ยนช่องเนี่ยฮะอย่างฮันนี่เนี่ยเป็นแบบ รสนิยมแพงคนนี้รสนิยมแพงเนี่ยมาชวนนี่มาดูหน่อยมาดูหน่อยคนนี้เขาสวยด้วยอ่ะ
อ่ะ
นี่เขาสวยดูแล้วหุ่นดีด้วยนะนี่ดูแซนตี้
เซนตี้
ไหนดูให้หุ่นดู
โอ้โห
หุ่นแซนตี้กันแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ก่อนเป็นช้างน้อยนะแต่ก่อนเป็นช้างน้อยเดี๋ยวนี้โอ้โหใส่ชุดแดง
อ่าเป็นแซนตี้เป็นนางงามแล้วเดี๋ยวนี้อืม
ใช่แล้วเขาจัดฉากคนนี้หมดเลยนะแล้วก็แบบว่ารสนิยมนี่ไม่ธรรมดานะคนนี้ฟังเพลงแจ๊สคลาสสิก และอะไร แฟนต้องเป็นฝรั่งเท่านั้นชอบอะไรที่มันเป็นอินเตอ
อ่า เออ
ร์นะเขาบอกเขาถูกดึงดูดมา หาผมเนี่ยเพราะว่ารสนิยมผมดูเป็นอินเตอร์ดูสากล
ถูก
ผมไม่มีภาพอะไรที่มันแบบออกเป็นดูบ้านๆดู local ดูใช่ไหม
ใช่ หรือว่าดูงมงาย
ดูงมงาย
ไม่มีเลยของอาจารย์คือทุกอย่างแบบเป็นสากลแล้วเราก็มันรู้สึกสบายใจอ่ะรู้สึกคุยกับคนที่ ชอบอะไรเหมือนกัน
ใช่
ใช่คือว่าหลายๆอย่างที่อาจารย์สอนนะเป็นสิ่งที่แบบว่าฮันนี่หาคำตอบมาตั้งนานแล้ว
เพราะทุกคนแม่งเป็นพระเจ้ามาเกิดในใจแม่งรู้อะ
ใช่
ว่าแม่งไม่น่าจะช่วยกูได้นะกูเป็นพระเจ้านะกูต้องมากราบอะไรเล็กๆอยู่ที่ตรงพื้นนี่ด้วยเหรอ ตอนแรกๆคุณผมว่าคุณก็สงสัยอะแต่พวกเขาทำกันเยอะๆแล้วก็ใส่คุณเยอะคุณบางทีคุณยอมแพ้
ถูก
แค่คุณยอมแพ้อ๋อโอเคเขาอาจจะถูกก็ได้นะแม่งเยอะกว่าพูดเยอะกว่าเพราะฉะนั้นมาฟังช่องผมเดี๋ยวเนี้ยจะเอาอะไรมาเจ๋งๆที่เป็นปัญญาตื่นรู้มาให้พวกคุณฟังคุณไม่ต้องเชื่อฟังผมตั้งแต่แรกก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อืม ใช่ อ่า
ฟังก่อนหูไว้หูแล้วคุณไปพิจารณาเองทบทวนเองว่ามันใช่หรือเปล่า
ถูก
เข้าใจว่าผมไม่ได้มีอะไรมาวาระที่คุณจะต้องมาเชื่อผมผมไม่ได้มาขายศาสนาผมไม่ได้ไปตั้งลัทธิอะไรทั้งสิ้นคุณไม่จำเป็นต้องมาซื้อคอร์สผมคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งเลือกผมผมไม่ใช่นักการเมืองเพราะฉะนั้นผมแค่ให้ปัญญาเพื่อให้คุณไปพิจารณาเอง
อืม ถูก
เสร็จแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นแล้วแต่คุณ
อืม
อืม
บางอย่างเนี้ยพอเราแบบได้รู้คำอธิบายอย่างเช่นเรื่องเนี้ย
อืม
มันติดคาใจอยู่ในใจให้นี่มาตลอดนะเราไม่ยอมทำตามที่แม่บอกเว้ยแต่ว่าหัวใจเราว่าไม่อยากไหว้อะไม่อยากไหว้อะไรเงี้ยแต่มันก็คาใจเรามาตลอดเลยแบบแม่ก็บังคับให้ไหว้จังเลยพอแบบว่ามาฟังหลายๆความรู้ที่อาจารย์มอบให้มันทำให้แบบเราหลุดจากเรื่องพวกเนี้ยแล้วเราก็บอกโอเคฉันทำถูกแล้วก็ในเมื่อหัวใจฉันมันไม่อยากทำอ่ะ
อืม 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 ถูกต้อง
ก็ไม่ทำจบอืม
ใช่ ผมสอนทุกคนนะว่าให้ทุกคนมา ผมจะให้ จะสอนเนี่ยตามด้วยตัวอย่างด้วยแล้วเนี่ยว่าหัวใจของคุณจริงๆแล้วเนี่ย มันถูกตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
เวลาคุณไม่รู้อะไรเนี่ยถามหัวใจคุณอะว่ามันถูกตั้งแต่แรกเพราะว่า หัวใจคุณนะจักรวาลส่งมาให้ตอนคุณเกิดอะพระเจ้าส่งมาให้ตอนคุณเกิดอะมันเหมือนกับเป็น
อืม ใช่
GPS อันนึงอะบอกว่าเฮ้ย ฉันส่งคุณไปเกิดในโลกนะเว้ยกูไม่ได้มึงอยู่ตัวคนเดียวนะมึงยังมีอยู่เนี่ย
อืม
มึงไม่ได้ไป
อืมถูก
อยู่ในทะเลทรายเกิดมาใหม่ไม่ใช่มึงมีนี่ GPS อยู่มึงติดต่อกูได้ตลอดเวลาเข้าใจไหมนี่พูดใช้ภาษาชาวบ้านนะให้เข้าใจกันนะ
ใช่
ติดต่อคุณได้ตลอดเวลามันมีไกด์หัวใจคุณอะบางทีคุณก็ถามหัวใจคุณก็รู้แต่บางทีเนี่ยคุณโดนลุมไงคุณโดนลุมคุณโดนเขายัดใส่หัวเขาได้คุณโดนใช้คำว่า
อืม
ฉันอาบน้ำร้อนน้ำชามาก่อนเธอนะคุณใช้คำนี้โดนใช้คำนี้ก็เลยแบบหลงเชื่อไปบ้างเนี่ย
ใช่ อืม
ทุกคนเจอหมดอะผมบอกได้เลยแต่หน้าที่ของผม mission ของผม แล้วก็ ภารกิจของผมคือเอาเฉพาะอะไรที่มันเป็นแก่นของทุกศาสนาที่มันไม่มีอะไรเจือปนที่มันไม่มีอะไรงมงายเจือปนส่วนของศาสนาที่มันงมงายอ่ะตัดเอาทิ้งไปหมดเอาแค่หัวใจแก่นที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราที่มันสำคัญจริงๆแล้วมันไม่เสียเวลาคุณเพราะว่าถ้าใครแบบทำไมคุณอาจจะเถียงก็ไปไหว้หน่อยไม่เป็นไรเลย ก็ไปไหว้เลย
ใช่มันอึดอัดใจอาจารย์มันไม่ได้
ใช่ แล้วเมื่อไหร่คุณใช่เมื่อไหร่คุณนะฝึกการเป็นนักเป็นคนเลี้ยงให้เชื่องคนถูกเลี้ยงให้เชื่องคุณจะเริ่มกลายเป็นคนที่เลี้ยงให้เชื่อง คุณจะเริ่มกลายเป็นไอ้ช้างตัวนั้นนะช้างตัวที่ว่าตั้งแต่เด็กถูกผูกไว้ที่เสา จนมันโตขึ้น มันทำลายเสานั้นก็ได้
อืม
แต่มันไม่ทำ
ไม่ทำ
เพราะว่ามันถูกเทรนมาเลี้ยงให้เชื่องตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วผมสอนไปในคู่มือยอดมนุษย์ ผมใช้คำนี้แบบไม่เกรงใจเลยนะคำว่าเลี้ยงให้เชื่องผมใช้คำนี้ไม่เกรงใจเลยเพราะว่ามีผู้นำจิตวิญญาณคนหนึ่งสอน ชื่อว่าดอนมิเกลรูเวสเขาสอนโคตรดีเขาใช้คำนี้เลย ใช้เป็นภาษาอังกฤษจำไม่ได้แล้วแต่ว่าผมแปลมาว่าเลี้ยงให้เชื่องคือ เราคุณเกิดมานี่ไม่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ยอดมนุษย์อะยอดมนุษย์สุดๆอะ แต่คนไม่รุ่นเก่ามาเขาก็พยายามที่จะเลี้ยงให้คุณเชื่อมึงเชื่อกูนะเชื่อกูในใจคุณก็บอก
จริง
ในใจคุณไม่อยากจะปฏิวัติกูไม่ใช่ว่ะกูที่
จริง
ไม่ใช่แต่เขาก็แบบลุมคุณไงลุมจนกูบอกโอเคกูยอมเวลาคุณน่ะยอมต่อยอมปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นถูก train ละ
อืม
กูเลี้ยงมึงเชื่องหนึ่งรอบแล้วคราวนี้อีกหน่อยคุณจะยิ่งไม่กล้าละต่อพอขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยอ้าวก็จำตามกฎนะลูกเชื่อฟังคือเด็กดีนะลูกเชื่อฟังนะเชื่อฟังคราวนี้พลังก็กลายเป็นหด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 กลายเป็น
จริง อืมโอ้
คือแม่งเป็นการสอนด้วยว่าเชื่อฟังคือดีนี่คือ
อัน อันเนี้ยฮันนี่โดนอาจารย์รู้ป่ะ
อืม
ฮันนี่โดนที่บ้านของฮันนี่อ่ะแต่โชคดีว่าไม่ใช่คุณแม่นะคะเป็นคนอื่นในครอบครัวว่าฮันนี่ว่าฮันนี่อ่ะ
อืม อืม อืม
อกตัญญู
อ๋อ
จริงและเนี่ยเป็นเหตุผลที่ฮันนี่โอเค
อืม
แยกบ้านจบ
โอเคโอเค
<laughs> อยู่คนเดียวสบายใจที่สุด
จริงนี่จริงๆหลายคนติดคำนี้นะอกตัญญู
อืม
ผมบอกได้เลยมันมีขอบเขต กตัญญูใช่ แต่ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิด
อืม
ไม่ใช่อย่างที่คนที่ขายไอเดียนี้ให้เรา
อืม
คิดมันไม่ได้ครอบคลุมหมดทุกเรื่องเว้ย
อืม
ถ้าเรื่องกตัญญูโอเคนี่1 2 3 4นี้ใช่
อืม
เราทำแบบนี้เพื่อแสดงความกตัญญูถูกต้องแต่ไม่ใช่เกินมาถึงนี่เว้ยไม่ใช่เกินมาไม่
ใช่
กูมีสิทธิ์ตรงนี้กูมีสิทธิ์ฉันมีสิทธิ์ที่จะเปล่งประกายตัวของฉันที่ฉันจะทำอะไรก็ได้นี่ยกตัวอย่างเจ้าใหม่ใหม่โค้ชใหม่
ใช่ อืม
เขามาติดตามผมเรื่อยๆถึงได้กล้าเป็นคนคนนี้ไงแต่ก่อนก็แบบว่า
อืม
ทางบ้านก็พยายามที่จะให้ไปทำโน่นทำนี่จับโน่น
อ่า
ไม่เขาแบบ ไม่เปล่งประกายตัวเองพอมาอยู่ใกล้ๆผมคราวนี้เริ่มที่จะปฏิวัติเริ่มที่จะเป็นของตัวเองโอ้ตอนนี้เลย คนที่บ้านเคารพเขาเลยทุกคนรอบข้างเคารพเขาหมดเลยว่าเขาออกมาสร้างตัว เป็นตัวเองแล้วไม่ต้องพึ่งธุรกิจที่บ้านแต่สร้างตัวโอ้โหได้เงินเป็นกี่สิบล้านแล้วอ่ะ 40-50 ล้านแล้ว
ใช่เก่งมากโค้ชใหม่เนี่ย
นี่คือเหตุผลที่ผมทำไมต้องสอนให้พวกคุณอย่าเป็นคนถูกเลี้ยงให้เชื่อง ต้องเวลากฎของใครมานะเวลาใครสอนอะไรมาพิจารณาก่อนว่าฉันต้องเชื่อจริงหรือเปล่า
อืม
เขาเป็นวาระอะไรของเขาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไอ้คนที่สอนเรา คนที่สอนเรา เขาก็เชื่อตามๆกันเหมือนกัน
ใช่เขาไม่ได้รู้จริงเขาแค่โดนสอนมาก่อนหน้านี้มันมีเหตุผลหลายอย่างมากเลยที่แบบคนในครอบครัวฮันนี่มาพูดกับฮันนี่ฮันนี่ก็มันมีคำถามอยู่ข้างในไง
ใช่
แล้วทำไมฮันนี่ต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันถูกเหรอสิ่งเนี้ย
อืมอืม
ซึ่งแบบบางอันมันแบบมันแปลกมากเลยอ่ะแล้วเราก็แบบเราแรกๆเราก็พูดไงเราก็บอกเราคิดว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องแต่ยิ่งเราพูดอ่ะคือเขาก็ไม่ฟังไงคะหลังๆมาเราก็เลยเลือกที่ไม่พูดแต่เราไม่ทำ
อืม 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 อืม
<laughs> ไม่พูดแล้วก็ไม่ทำด้วย
ใช่ใช่แล้วก็คนอื่นก็พยายามยัดเยียดหัวของเขา อ๋ออย่างนี้แปลว่าไม่กตัญญู
ใช่
ไม่เชื่อฟังเท่ากับไม่กตัญญู
อืม
มันเกี่ยวกันตรงไหน
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย
มันไม่เกี่ยวมึงอย่ามาเกี่ยวมึงอย่ามามั่วดิมึงอย่ามาเบลอดิอะไรแล้วไม่แต่พวกบางคนเขาไม่มีขอบเขตชัดเจนเขาก็เลย
ยอม
เขาก็เลยแบบ เดี๋ยวกูจะถูกการเดี๋ยวกูจะถูกว่าเป็นคนไม่กตัญญูโอ้ยยิ่ง่เป็นตาบาปเดี๋ยวกูตกนรกมาเนี่ยกูตกนรกนรกมีจริงเปล่าไม่รู้แต่กูเชื่อไว้ก่อนพูดง่ายคือกลัวเอาความกลัวมาขายกันอ่ะพูดง่าย
อืมก็ได้ ใช ใช่
ส่วนใหญ่อ่ะ โหนี่คุยกันนานเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มันเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคน ที่เกิดมาก่อนเราแล้วทำตัวมีตำแหน่งมีไม่ว่าทั้งศาสนาทั้งโรงเรียนทั้งอะไรต่างๆที่แบบว่าที่ไม่ได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงนะเขาก็จะมาแบบ
อ่าฮะ
พยายามใส่ไอเนี้ยเอาความกลัวมาขายเราไงคือคุณเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะพวกคุณผมการันตีได้ คุณเป็นวิญญาณพระเจ้ามาเกิดพระเจ้าไม่เคยตัดสินพวกคุณคุณนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องศาสนาแล้วนะผมพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นจิตวิญญาณแล้ว ใครไม่ชอบคำว่าพระเจ้าก็แทนคำว่าด้วย มหาปัญญาพลังงานปัญญาอะไรก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นคำว่าพระเจ้า แต่ว่าพวกคุณก็คือ พลังงานยิ่งใหญ่มาเกิดเป็นมนุษย์
อาจารย์สอนเรื่องเนี้ยไว้ในคอร์ส690ล้านอ่ะ
อืมอืม
ใช่ดีมากเลยแบบโอ้โหอันนี้ยิ่งเรียนนะยิ่งแบบได้คำตอบที่แบบตัวเองสงสัยมานานอันนี้แหละโอ้ใช่แล้วฉันทำถูกแล้วใช่อย่างนี้เลย
อืม ใช่ ใช่
ดีมากคอร์สนั้นอ่ะ
ผมสอนให้พวกคุณตื่นรู้เข้าใจป่ะผมบอกได้เลยนะสิ่งที่ผมสอนมันไม่ popular mass หรอก
อือหือ
คนส่วนใหญ่พร้อมที่จะไปกราบไหว้มากกว่า พร้อมอย่างนั้นมากกว่าอย่างนั้น mass อย่างนั้นไอสิ่งที่ผมสอนมันต้องใช้หัวคิด มันต้อง มันต้องแบบว่า คนที่อยากตื่นรู้จริงๆและอยากมานั่งคิดจริงๆว่าอ๋อ แล้วอยากจะแบบเติบโต จริงๆโดยไม่ต้องไปทำตามคนอื่นมันง่ายกว่าเยอะไปทำตามคนอื่นไปเป็นสาวกคนอื่นแล้วไปนั่งแบบทำให้ภาพสวยๆไปนั่งในกราบไหว้อะไรขึ้นมามันก็ดูโอ้โหดูเป็นคนธรรมะธรรมโมนะอะไรอย่างนี้
ใช่ ยังไม่ทันได้คิดไงตอนทำอ่ะ <laughs> นี่ก็ยังไม่ได้คิดทำตามๆเขา
ใช่ ใช่แต่
อืม
ว่าสิ่งที่ผมสอนมันไม่ popular หรอกมันไม่ได้แบบ mass หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะหาพวกได้น้อยมันก็เลยดูว่าเฮ้ยอาจจะไม่จริงมั้งทำไมพวกน้อยจัง
อ่า อ่าใช่
อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าอะไรที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้แปลว่าถูกเสมอ
อืม
จำไว้นะอะไรที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้แปลว่าถูกจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะในชีวิตอะจำไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดเอง คนส่วนใหญ่เวลาคนที่สำเร็จมันจะเป็นคนส่วนน้อยมากๆเลยคนสำเร็จเพราะฉะนั้นมันเสียงปากเสียงจะไม่ดังมากปากเสียงพวกนี้คือจะไม่ แบบ จะเหมือนคนรวยมากโดนถูกด่า
อืม
ว่าเป็นคนเลวเพราะว่ามีพวกน้อยเข้าใจ
อืม ใช่ใช่
พวกน้อยกว่าเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคิดให้เที่ยงเลยเนี่ยคือข้อที่ต้องสอนเลยเนี่ยคือข้อ2เข้าใจไหม ข้อ2คือคิดให้เที่ยง อย่าไปเชื่ออะไรงมงายอย่าไปเชื่ออะไรที่มันมา สิ่งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยมันถือว่าเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วเข้าใจไหมปีใหม่แล้วเปลี่ยนชีวิตคุณเลยเรื่องนี้นะ ผมบอกได้เลยมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วก็ ไอ้เรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ผมสอนเรื่องเมื่อกี้เรื่องของ อะไรคือกตัญญูกับอะไรคือไม่กตัญญูกันแน่มันมีขอบเขต
อืม
เนี่ยโอ้โหเป็นลูกศิษย์ของผมหลายคนมาปรึกษาคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากบางคนเรียนให้พ่อแม่4 ปี เพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจแต่เรียนสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
อืม
อย่างนั้นไม่เรียกว่ากตัญญูนะจ๊ะอย่างนั้นเรียกว่าเลี้ยงให้เชื่องถูกเลี้ยงให้เชื่อง
เก่งนะเนี่ยอดทนได้ตั้ง4 ปี
ใช่
อันนี้ทนไม่ได้อะอะไรเงี้ยอืม
ใช่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเอาข้อ3ต่อนะขอบใจมากจ้ะ
อ่า ค่ะ
ยังอยู่กันไหมเนี่ยสอนรุนแรงมากเลยวันนี้
รุนแรง
<laughs>